ผมเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับจากหมู่บ้านอีต่องด้านบนนะ ขับลงมาข้างล่างนะฮะที่อุทยานแห่งชาติที่ทองผาภูมินะครับ เส้นทางคดเคี้ยว ไม่น่าจะเกิน 10 โลนะครับ เราก็ถึงที่อุทยานแห่งชาติ นักท่องเที่ยวนะครับ เสียค่าเข้าพร้อมกับรถขับเข้ามาได้เลยนะครับ ในอุทยาน ถึงจุดชมวิวนะครับ ก็ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นจุดชมวิวแรกก็คือจุดชมวิวที่เนินช้างพลายเนาะ จุดหนึ่งก็สามารถที่จะนักท่องเที่ยวยืนตรงนั้นได้ไม่เกิน 5 คนนะครับ เขาทำเจ้าหน้าที่ทำไว้เป็นติดหน้าผาเลย สามารถที่จะชมวิวได้เลย ผมไปต้นพฤษภานะครับ ฝนตก แดดออก ฝนตก แดดออก สลับไปสลับมาอย่างนี้ ทำให้มีเมฆขึ้นเป็นปล่อยๆ สวยมาก สวยงามมาก แต่ก็ระวังลื่นนะครับ ณ ตรงจุดนี้นะครับ นอกจากจะเป็นจุดชมวิว ที่เพื่อนๆสามารถที่จะมาถ่ายรูปสวยงามได้แล้วเนี่ย ยังเป็นที่รับสัญญาณโทรศัพท์ ชัดแจ๋วเลยนะครับตรงนี้ เดินเลยไปหน่อยครับ เป็นเนินเล็กๆทางขวามือ เป็นบ้านทาซาน ถ้าจะเป็นหมู่บ้านเลยนะครับ ที่เขาทำขึ้นมาใหม่ มีหลายหลังมาก บางหลังก็เข้าพักยังไม่ได้นะครับ กำลังรีโนเวทอยู่ ผมคิดว่าประมาณนั้นเนาะ จุดชมวิวตรงนี้เห็นเขื่อนเลยนะครับ ถ้าฟ้าใสๆก็จะเห็นเขื่อนขึ้นมาทันทีเลย ช่วงนี้ก็เอากล้องขึ้นมาถ่ายรูปเล่นนะฮะ มาสะดุดกับนก2ตัวครับ เป็นนกเงือกครับ ตอนแรกผมเจอตัวเมียก่อน เจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าเข้าใกล้มาก เข้าใกล้ได้ แต่ว่าอย่าเข้าใกล้มาก เธอค่อนข้างหงุดหงิดนะครับ ถ้าเข้าใกล้มากๆแล้วเธออาจจะกระโจนเข้าใส่ ผมโดนจริงๆครับ ทั้งๆที่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆสืบเท้าเข้าไป แต่เธอก็หงุดหงิดผมจริงนะครับ อีกตัวนึงเป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้ใหญ่มาก ค่อนข้างใหญ่ผมไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะครับ ถ่ายในระยะไกลเอา เกรงใจพี่เขาครับ ถัดมาจากสถานีอุทยานก็มาถึงน้ำตก ซึ่งอยู่ในแอเรียใกล้ๆกันเลยนะครับ น้ำตกจ๊อกกระดิ่น ตอนผมไปก็มีฝนโปรยปรายมาเล็กน้อยนะครับ พอเย็นๆ ชุ่มชื้นทีเดียวครับ เจ้าหน้าที่พี่เขาก็มาคอยดูแลความปลอดภัยให้ด้วยนะครับ ที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่น อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิครับ